ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เลิกงานแล้วนะคะวันนี้ เราก็จะมาระบายสีต่อนะคะ ซึ่งระบายไปแล้วแค่1แผ่นเท่านั้น วันนี้เราจะลองมาจับสลากดู ว่าจะได้หน้าไหนนะคะ เลขที่ออกก็คือ 5 ค่ะ โอเค หน้า 5 นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าหน้า 5 เนี่ยมันคืออะไร 8 ไปแล้ว 7 6 5 อุ๊ย เบา บัวอะไรดีเนาะวันนี้ ก็ต้องเป็นบูแดงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเค บัวแดง ง่ายเลยค่ะวันนี้ สีที่ใช้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน ความจริงเราชอบสีเหลืองนะ แต่ว่าเวลาเลือกสีอะแต่ทำไมเลือกแต่สีแดง คิดว่าสีแดงน่าจะสวยกว่า เพื่อนๆชอบสีอะไรอะเราอะชอบสีเหลือง แต่ว่าตอนเด็กๆอะชอบสีเขียว เวลาเปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยนเนาะความชอบก็เปลี่ยน เวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนเช่นกันค่ะทุกคน คือไม่ใช่อะไร อันนี้คือแบบจากประสบการณ์ตรงเลย ตอนแรกคืออกหัก อกหักคือแบบ คิดว่า นานแค่ไหนถึงจะลืมได้ เชื่อว่าจะลืมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ แต่เวลาผ่านไป2 ปี หาอะไรทำ มันก็ลืมได้นะ ลืมไปเลย ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วตอนนี้ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ความสำเร็จก็เช่นกันค่ะ อ้าว ได้หางหนึ่งแหละ มาดูหางสอง ทุกคนเลิกงานกันกี่โมง เราอะเลิกประมาณถึงบ้านประมาณ4 โมงกว่าๆ กลับมาถึงก็หิว นั่งกินข้าวกับแม่ก่อน อิ่มเนี่ยก็มาระบายสีเลย คือเราอยากแบบบางทีก็อยากนอนพักแหละ แต่ว่าถ้าเรานอนพักแล้วอะเรารู้สึกว่า เราจะไม่ได้งาน ตอนนี้กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะทุกคน เราก็เลยอยากทำอันนี้ให้เสร็จก่อน พอนอนแล้วมันจะยาว <laughs> พรุ่งนี้หยุด 4 วันที่เราไม่ได้ไปทำงาน เพื่อนๆมีแผนไปเที่ยวไหน เราอยู่บ้านทั้ง4วันเลยจ้า คือไม่ใช่อะไร ไม่มีตังค่ะทุกคน เราซื้อรถใหม่ทีนี้ มีตังแค่จ่ายค่างวดรถ เติมน้ำมัน กับค่ากินนี่คือแบบต้องประหยัดอะไม่งั้นคือไม่ไหว ไม่บางทีเราไม่อยากจะรบกวนพ่อกับแม่มากอะอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่ฟรีกินฟรี ไม่ได้เสียค่าเช่าสักบาท ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตพ่อก็เป็นคนจ่าย คือมีลูกนี่เป็นภาระจริงๆนะทุกคน อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะว่าตัวเองเป็นภาระให้พ่อกับแม่มากเลย กับข้าวแม่ก็ทำให้ ห่อให้ไปกินที่ทำงาน กลับมาบ้านแม่ก็ทำให้เอา สบาย สบายมาก งงกับคนที่มีลูกนี่เขามีเอาเวลาไหนไปทำงานแล้วก็เอาเวลาไหนมาเลี้ยงลูก เหนื่อยมากเลยนะ ขนาดเราไม่มีลูกเรายังรู้สึกว่ากลับมาบ้านเราก็เหนื่อยแล้วอะอันนี้คือหลายคนเนาะ เพื่อนเราหลายคนก็ยังไม่ได้แต่งงานนะ ซึ่งปีนี้คือ30แล้ว เทรนยุคใหม่ไม่น่าจะแต่งงานไวกันใช่ไหมทุกคน เราก็คนหนึ่งอะที่30แล้วยังไม่มีแฟน คือแค่หาเลี้ยงตัวเองมันก็ยากแล้วอะสมัยเนี้ย เราอยู่ในยุคที่แบบข้าวจานละ50 60จะเอาอะไรมาเก็บเงินอะจะเอาที่ไหนมาเก็บ โอเคทุกคน <laughs> ดูเหมือนจะตัดกันอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรโอเค finish look ของวันนี้นะคะ น้องโบแดง ใจกลางน้ำเงินละกัน น้องโบแดงใจกลางน้ำเงิน ก็เสร็จแล้วสำหรับงานศิลปะของเราในวันนี้นะคะ ไปหาดูได้ค่ะ ทุกคนอยู่ในลิงก์เลย เพราะว่าสมุดเล่มนี้นะคะ คือเด็ก คือมันออกแบบมาเพื่อเด็กนะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากหาอะไรทำหลังเลิกงานเนาะ ถ้าใครไม่อยากให้ลูกติดจอติดอะไรนะคะ เป็นมินินะคะ มินิสมุดภาพระบายสีแค่18 บาท ดีกว่าให้ลูกเล่นโทรศัพท์นะทุกคน ค่ะ วันนี้ลาไปละ บ๊ายบาย